แต่ระยะห่างระหว่างฉันกับซัน มันไกลมากกว่านั้น
คนที่แล้วดีใจคนรู้
เป็นเหมือนศูนย์กลางของระบบสุริยะ
น่ารักเนาะ
น้องเลิฟน่ารัก
บอกแล้วว่าแบบ
และทุก
มาก
สว่างมาก
คนต่างหมุนรอบตัวเธอ
เพื่อนเขา support มากเลยนะเพื่อนแก๊งของ
แกชอบเขาทั้งที่ไม่เคยเห็นหน้าเขาเนี่ยนะ
องศา
ฉันต้องเห็นหน้าเขาก่อนเหรอ
สู้ค่ะเราต้องสู้ค่ะ
ถึงจะชอบเขาได้
หลอก
องศาคือเอิร์ธใช่ปะ
พูดคำอื่นด้วยแต่คำว่าหล่อได้
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ปานค่ะ
ป๊อปค่ะ
ดีมค่ะ
กลับมาพบกับพวกเราในรายการมโนแจม
มโน แจม
เมื่อกี้มีใครสังเกตเห็นหรือเปล่าว่าตอนที่เรามโนแจมนี้นั้น
เราเอียง
เราเอียงเอียงมากค่ะ เพราะว่าวันนี้ เรามีความพิเศษมาฝากทุกคนนั่นก็คือ
ค่ะ
เราจะมาทำ react ของตัว 23.5 องศาที่โลกเอียง
ค่ะที่โลกเอียงนะคะ
อุ้ยตายแล้วเพราะว่าเป็นนิยายที่ถูกนำไปสร้างเป็นซีรีส์นะคะกับ GMMTV ในปี 2023 นั่นเองค่ะ
ต้องบอกว่าตัวชื่อเรื่อง
ต้องค่ะ
23.5 องศาที่โลกเอียงเนี่ยหลายๆคนอาจจะแบบเอ้ยมันเป็นคือปกติแล้วหลายๆคนอาจจะชินกับการแบบเฮ้ยเอเวอร์วายมีนิยายวายที่เป็นชายชายเนอะ
ชื่อน่าสนใจนะ
ชาย BL Boy Love
ในการทำเป็น BL ที่เป็นแบบซีรีส์อะไรเงี้ยแต่ว่าตัวเรื่องนี้ของเราจะมากับ GL ที่เป็น Girl Love เนอะก็คือแบบหญิงๆเนอะกับเรื่องแรกของทางแกมมี่เหมือนกันกับตัว 23.5 องศาที่โลกเอียงจ้า ซึ่งอันเนี้ยคือจะเป็นผลงานที่มีหนึ่งเล่มจบเนอะคือหลายๆคนอาจจะแบบ
ตื่นเต้นแล้วเนี่ย
แล้วมันเอียงอะไรยังไงคือ
ทำไมถึง
แอบ
ทำไม
เล่า
โลกเอียง
ถึงชื่อเรื่องนี้
อะไรแบบนี้
คือในเรื่องอะเขาจะมีความแบบคือด้วยความที่ว่าน้องตัวละครหลักเราอย่างเงี้ยจะมีชื่อซันใช่ไหมกับองศาทีเนี้ยองศาเราแอบชอบซันแต่ว่าด้วยความที่เขาแบบเหมือน
ใช่
feel แบบ
ต้องบอกว่า
ต่างกันมากทาง
character ต่างกันมาก
ใช่ต่างกันมากทั้งแบบเรื่องสังคมด้วยอะไรเงี้ย
คือซันจะเป็นแบบเหมือนดาวโรงเรียนอะแบบตัวฮอตเลยแบบมีแต่คนชอบเป็นคนดังเดินไปไหนมีแต่คนแบบ
อื ม กีการ์ดอะไรอย่างงี้ใช่ป่
ทักทายสุด
feel แบบว่ารู้จักทุกคนและ
ะ
energy เหลือล้นแบบเป็น
ๆถูก
เป็นเด็ก
คนสดใสอะ
อ
ใช่ใช่
อะไรแบบเนี้ยเวลาคนเห็นก็จะรู้สึกแบบเฮ้ยเหมือนแบบเหมือนเขาเป็นแสงสว่างของแบบคนอื่นๆจุดอื่นๆที่อยู่ในโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ย
ืม
ตามชื่อเขาเลยค่ะ
ใช่ที่
ก็คือ
ซัน
ชื่อซันเนาะแบบพระอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตัวองศาเขาจะเป็นเหมือนกับเป็นเพื่อนเหมือนเป็นคนที่
ชื่อซันนั่นเอง
เป็นเด็กนักเรียนธรรมดาเลยอะในโรงเรียนอะไรแบบนั้นอะ
แบบมี เป็น character แบบที่แบบว่าก็ไม่ได้
อยู่แค่กับกลุ่มเพื่อนจริง
ไม่ได้แบบโดดเด่นไม่ได้เป็น
ใช่
ๆอืม
คนเป็นเด็กปกติทั่วไปอะไรแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ feel แบบไม่ได้เป็นคนดังแบบวิคนนี้ก็รู้จักคนนี้ก็รู้จักคนนี้ก็รู้จักอะไรขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ไม่เลย อยู่แค่กับเพื่อนเลยค่ะคุณ
อืม
ใช่
องศาอะ
อุ้ยตายแล้วแล้วก็
ก็ feel เหมือนเราๆอะไรอย่างเงี้ย
แต่เขาก็ enjoy กับเพื่อนเขาอะไรอย่างเงี้ยใช่
กับการใช้กับเพื่อนแบบเหมือนแบบก็เป็นเหมือนเด็กทั่วไปใช่ไหมแต่แบบเหมือนแบบแอบชอบคนที่แบบ
เด็กปกติอะแก
ใช่แล้วคือองศา
ใช่
สดใส
ไปแอบชอบซันเพราะแบบแหมจริงๆก็คือถ้าแบบ
อ๋อ ดาวโรงเรียนอะไรประมาณนี้ปะ
อีกคนนึงดู character ต่างกับเรามากเราคงจะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเขาดูน่าสนใจแล้วเรามองเห็นเขาตลอดเวลา get ปะเวลาแบบเจอคนเยอะๆเราเห็นเขาเด่นขึ้นมาตลอดเวลาอะไรเงี้ย
เออ เหมือนสมชื่อนะเหมือนเปล่งประกายแบบว่าแบบ
ใช่
เป็นพระอาทิตย์
สดใสอยู่ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย
แล้วคือเขาอะแอบปลื้มซันอะเงียบๆของเขาคนเดียวมาแบบ
อืม
อ
นานเลยนะจนืมี
feel ชีวิต
ม
โอกาส
ติ่ง
ใช่จนมีโอกาสได้แบบคุยกันผ่านแชทอะไรอย่างเงี้ยเออ
โอ๊ย วายตายแล้วน่ารักจุง
แต่ด้วยความเป็นองศาเนอะเขาก็จะแบบว่ากลัวว่าแบบไม่อยากจะใช้ชื่อจริงของตัวเองไปอะไรเงี้ยเขาก็เลยใช้ชื่อในแชทแบบชื่อเอิร์ธแต่คือจริงๆนี่คิดว่าเขาน่าจะตั้งใจใช้ชื่อเอิร์ธเพราะว่าด้วยความที่เขาอะมองซันเป็นพระอาทิตย์ใช่ปะแล้วแบบเอิร์ธคือโลกไง
ซึ่งมีเหตุผลอีก
feel แบบว่าโลกที่หมุนรอบดวงอาทิตย์อ่ะ
จะได้อยู่ใกล้กับเขาสักหน่อยก็ยังดีอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
เขินจุ้ง
แต่มันนั้นเป็นจุดที่แบบว่าเอิร์ธมันคือเป็นชื่อที่ดูแมน
มัน
คือตอนแรกทั้งซันทั้งเพื่อนก็แบบมีความเข้าใจว่าแบบเฮ้ยเป็นเด็กผู้ชายที่จะมาจีบอะไรเงี้ย
แล้วคือเพื่อนอะชงเต็มที่มากเลยนะ ว่าแบบเฮ้ยผู้ชายแน่เลยหรือแบบนู่นนี่แน่เลยอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยแบบมี conflict พวกนี้ที่อยากให้เราอะติดตามไปพร้อมกันว่า
มันจะเป็นยังไง
สุดท้ายมันจะได้ลงเอยยังไง
ใช่ใช่ซึ่งเราก็ได้น้องนักแสดงสองคนที่เราจะเคยเห็นหน้าค่าตามมาแล้วจากตัวแบดบัดดี้เนาะ
ใช่แล้วก็คือน้องมิ้วกับน้องเลิฟนั่นเองแล้วก็วันนี้นะคะเรามีตัวอย่างมา reaction ไปพร้อมๆกับนักอ่านและผู้ชมทุกคนด้วยเพราะฉะนั้น
ไปดูกันเลยค่ะ
คุยกันมาตั้งนาน เรายังไม่รู้เลยว่านายเป็นใคร
ไม่บอกได้ปะ
แล้วจะให้เราเรียกนายว่าอะไร
เรียกเราว่าเอิร์ธก็แล้วกัน
ทำไมต้องให้เรียกว่าเอิร์ธอ่ะ
ก็เอิร์ธแปลว่าโลก ก็โลกมันโคจรรอบดวงอาทิตย์ไง
อุ้ย
ขนลุกกูบ
ตั้งแต่ต้นเรื่อง
กิมมิกดีนะจ๊ะ
คือแบบ
โอ้น้องเลิฟ
คือเขาเป็นคนลึกซึ้งอ่ะคุณองศา
นี่จีบเราปะเนี่ย
มีกิมมีแบบอะไรหลายอย่าง
คือเขาคิดเยอะ
เขาคิดเยอะดูเป็นตัวละครที่แบบคิดเยอะ
โลกกับดวงอาทิตย์มีระยะห่างอยู่ที่ 149.6 ล้านกิโลเมตร แต่ระยะห่างระหว่างฉันกับซัน มันไกลมากกว่านั้น
คุณพระที่ช่วยทำรู้
ฉันชื่อองศา ฉันเคยชินกับการเป็นคนไร้ตัวตน ต่างจากซันที่เป็นเหมือนศูนย์กลางของระบบสุริยะ
บอกแล้วว่าแบบ
และทุกคนต่างหมุนรอบตัวเธอ
คือทุกคนหมุนรอบตัวเขาอะ
และเมื่อโลกให้โอกาสฉันได้คุยกับซัน มันก็ทำให้ฉันได้รู้ตัวเองว่า ฉันชอบซันมากขนาดไหน
ชอบการที่นอนหนุน
แต่ถึงจะชอบมากแค่ไหน ฉันก็บอกความรู้สึกและความจริงกับซันไม่ได้อยู่ดี
นี่แกยังไม่รู้ชื่อจริงในเอิร์ธอีกเหรอแถมแกก็ยังไม่เคยเห็นหน้าเขา
ทำอะไร
กำลังหลบพระอาทิตย์อยู่ค่ะ
หลบพระอาทิตย์
งง
ความจริงที่ว่า
เพื่อนงง
เอิร์ธก็คือฉัน
แล้วถ้าซันไม่ชอบกูอะ
อย่างน้อยมึงก็ยังกล้าที่จะทำอะไรสักอย่าง
จริง เพื่อนดีลุยเลยครับ เพื่อนเขา support มาเลยนะ
ไม่ชอบเขาที่ไม่เคยเห็นหน้าเขาเลยนะฉันต้องเห็นหน้าเขาก่อนเนาะถึงจะชอบเขาได้
นี่แกยังไม่รู้ชื่อจริงในเอิร์ธอีกเหรอ
โอ้โหน่ารัก
พี่จะปาใส่ผมทำไมอะทักทายไง
หล่อ
ถ้าวันนี้มึงกลับบ้านดึกกูไปส่งงาน
หล่อจริง
อยู่กับกูมันจะได้ไม่หลงทาง
หล่อ
องศาคือเอิร์ธใช่ปะ
ว่าหล่อได้ไหม
รู้ได้ไงหรอ เรื่องนั้นไม่สำคัญหรอก
เขาดูเก่ง
เป็นไงล่ะ
แล้วอะไรที่สำคัญอะ
อ่ะไม่รู้จ้าเราก็ไม่รู้เลย
ก็ไปรอติดตามต่อ
ถูกต้องค่ะ
อะไรเนี่ย
น่ารักเนาะ
โลกเอียงเหรอ
เออเนี่ยน่ารักจริง
อุ้ย
ก็ แกนโลกมันเอียง 23.5 องศาไง
น่ารักมาก
น่ารักจุง
ตะดึงโอ้ยตื่นเต้นจัง ออนเมื่อไหร่นะ
ยัง coming soon coming soon ใจเย็นๆกันนิดนึงนะคะ
ยัง
เป็นยังไงบ้างดูไปแล้วหนึ่งเรื่อง วันนี้
คือต้องบอกตามตรงว่าจริงๆหลายๆคนแบบว่าพอเห็น teaser ก็จะมีความแบบว่าอ้าวนี่มันเป็นนิยาย GL แล้วในต้นฉบับนิยายจริงๆอ่ะเขามีคู่ที่เหมือนแบบ ปูมาเป็นที่มันเป็น BL หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
ก็คือจริงๆในนิยายอ่ะไม่ได้มีส่วน BL ตรงนั้นแต่ว่าอันเนี้ยเป็นส่วนที่ทางแบบว่าทางผู้จัดต่างๆ GMM อะไรเงี้ยเขาเติมเข้ามาซึ่งคิดว่ามันก็น่าจะทำให้ตัวเรื่องอ่ะรู้สึกกลมกล่อมขึ้นใช่
กลมกล่อมมากขึ้นเออมีแบบน่าจะมีแบบอะไรในหลายมิติให้เราได้ดูแบบมากยิ่งขึ้นอะไรแบบนี้เนาะ
เพราะว่าแบบ ใช่ feel แบบโลกมันก็เปิดแล้วมันก็เลยแบบว่าเออน่าจะเพิ่มความหลากหลายแล้วก็ทำให้รู้สึกมีอะไรมากขึ้นกับการที่แบบแค่ GL หรือเปล่าในเรื่องอาจจะมีเราจะได้เห็นความหลากหลายทางเพศแล้วก็การชอบและการรักอะไรเงี้ยอิสระมากขึ้นอย่างเงี้ยใน
ใช่ กับเออแล้วก็เหมือนแบบเป็นเรื่องราวแบบในโรงเรียนกับการที่เหมือนแบบ
เรื่อง
กับโลกอีกใบหนึ่งอะกับการที่เหมือนเราต้องเผชิญหน้ากับการยอมรับในสิ่งที่ตัวเองชอบหรือในสิ่งที่ตัวเองเป็นอะไรเงี้ย
อืม
ถ้าใครอยากรู้ก็เดี๋ยวอาจจะไปรอติดตามในซีรีส์และหรือว่าระหว่างนี้ก็ไปสามารถ
อ่านนิยายได้นะคะ
ถูกต้องค่ะมีทั้งมีอีบุ๊กไหมนะคะ
มีค่ะ
จะซื้อแบบเป็นรูปเล่มหรือเป็นอีบุ๊กก็ได้นะจ๊ะ
บอกเลยว่ารัก feel good อะไรอย่างเงี้ยถูกต้อง
แต่ว่า conflict ก็จะมีนะ
มีเหมือนกันไม่ใช่แบบทุกคนมันไม่ได้แบบ
ด้วยความที่ว่า ใช่มันไม่ได้
มัน
feel
แบบ
ไม่ได้แบบ
good ราบรื่น
ราบเรียบสักค่ะสักขนาด
อืม
มันมีเรื่องให้ติดตามอะไรเงี้ยเพราะอย่างที่บอกแบบว่า
นั้นนะไม่ใช่นะ ถูกต้อง
character อะมันต่างกันแล้วจะมีความคิดที่แบบคุณองศาเขาจะเป็นคนแบบคิดมาก
อืม คิดเยอะ
ใช
คิดเยอะ
อืม
ส่วนคุณซันจะเป็นแบบ
่
ก็คือชอบอ่ะ
ชอบก็คือ
ลุก
ก็คือ
ชอบ
เลยอ่ะ
พุ่งชน
อ่ะ
เออ
เออ
อะไรแบบเนี้ยใช
ทุกอย่างคือการพุ่งชนอะไรอย่างเงี้ย
คุณซันคือเขาจะพุ่ง
่
ซึ่งแบบเขาจะเข้ากันได้หรือเปล่าก็
ชน
ต้องไปติดตามนะจ๊ะ
ในเล่มก็ได้จ้าระหว่างนี้นะ
ถูกต้องจ้
แล้วอีก
คะ
า
ส่วนคือเขามีออฟเอดด้วยเนาะหมายถึงว่าอายุอะไรต่างๆนี่ว่าอาจ่จะมีเรื่องแบบ
ใช
อ่านแล้วคิดถึงวัยมัธยมมาก
พ่อแม่ไหม
อืม
น่ารัก
นี่ว่า
มันเหมือนมันน่าจะมีปัจจัยในอีกหลายๆส่วนทั้งเพื่อนที่โรงเรียน
อืม พ่อแม่ครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยถูก
ครอบครัว หรือว่าเอาง่ายๆเลยคือตัวเองในการที่จะยอมรับในสิ่งที่ตัวเองเป็นด้วยอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากรู้ว่าเรื่องเราจะเป็นยังไงจะเป็นแบบไหนองศากับซันเราจะแบบเอ๊ะเขาจะแบบลงเอยกันได้ยังไงบ้างก็ไปรอติดตามไปอ่านทั้งรูปเล่มและอีบุ๊กกันก่อนได้นะจ๊ะ
อืม อืม
จ้า
สำหรับวันนี้นะคะเราต้องขอขอบคุณคลิปจาก GMMTV ด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนด้วยเนาะที่อยู่กับมโนแจ่มมาตลอดปี 2022ของเรา
ถูกต้องแล้ว
ขอบคุณสวยๆนะขอบคุณสวยๆค่ะหนึ่งสอง
แล้ว
หนึ่ง
สาม
กรูปค่ะครับ
สำหรับวันนี้พวกเราทั้ง3คนต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะ